สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เรื่องเด่นวันนี้ค่ะ Pick A Card ดวงรายวันประจำวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะซินจียู่อีซินีฮัวใช้ค่ะ ขอต้อนรับเทศกาลตรุษจีนและขอต้อนรับเดือนกุมภาพันธ์อย่างเป็นทางการนะคะ ก็หวังว่าในปีนี้นะคะ ทุกคนจะมีความบริบูรณ์นะคะ ในทุกสิ่งที่ต้องการค่ะ ก็สำหรับดวงรายวันนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้จากที่เช็คตารางโรงพยาบาลของทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องหมาน้องแมวเรียบร้อยแล้ว ก็คิดว่าในเดือนนี้น่าจะสามารถกลับมาทำได้เต็มเวลามากขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่หมอจะพยายามปรับเวลาให้มันมีเวลาที่แบบสามารถที่จะแบบทำคลิปออกมาได้ทุกวัน แล้วก็ต้องขออภัยในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาที่ปุบๆโผล่ๆมากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าจะพยายามต้องพูดว่าแม่หมอตั้งใจไว้ว่าจะพยายามทำคลิปออกมาในดวงรายวันให้ได้ทุกๆวันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ยังคิดถึงกันและถามไถ่กันมานะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เรามีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กอง กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง แล้วก็ฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยนะคะสำหรับแฟนช่องอิ่มอุ่นพยากรณ์ท่านไหนนะคะ ที่อยากจะพูดคุยนะคะ แล้วก็อยากจะทำความรู้จักกันมากขึ้น หรือว่าอยากจะส่งกำลังใจดีๆต่อกันนะคะ สามารถติดต่อแม่หมอได้อีกช่องทางหนึ่งที่เพจอิ่มอุ่นพยากรณ์3926 ค่ะ ถ้าว่างฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเราจะมีคลิปดีๆ มีเรื่องดีๆนะคะ หรือว่ามี การแลกเปลี่ยนดีๆหรือว่ามีพลังการบอกบุญที่นั่นค่ะ เอาละนะคะ ตั้งจิตเป็นสมาธิเลือกไพ่ที่คุณชอบ จากนั้นเรามาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่1นะคะ คุณได้ไพ่ราชินีพระจันทร์ค่ะ 9 ไม้เท้าค่ะ ราชินีถือเหรียญนะคะ The Moon ค่ะ แล้วก็ไพ่ Hermit นะคะ ต้องบอกก่อนละค่ะ วันนี้นี่ต้องพูดว่าหลายๆ คนอาจจะกำลังคิดในการวางแผนหรือกำลังในเรื่องของเกี่ยวกับสถานการณ์การเงินในระยะยาวนะคะ หลายคนมีหลายเรื่องที่ต้องบริหารต้องจัดการ แล้วกำลังมีความลังเล อาจจะมีความคิดอยู่อย่างหลาย ๆ อย่าง อย่างแรกคืออาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ อย่างที่2คือคิดหาแนวทางการแก้ไข หรือว่าสิ่งที่เรามองเนี่ยมันเป็นเรื่องของระยะยาว มันจะไม่ได้เป็นการคิดแบบขายหน้าเอาขายผ้าเอาหน้ารอด หรือว่าคิดแบบแค่แบบตื้นๆแล้วแต่จะต้องเหมือนกับเฮ้ยในระยะยาวใน 3 เดือนข้างหน้าใน 6 เดือนข้างหน้าในเดือนข้างหน้าเนี่ยเราจะแก้ไขยังไง เราจะปรับเปลี่ยนยังไง ทีนี้ไพ่ต้องขึ้นมาบอกแบบนี้ก่อนเลยค่ะว่าอันดับแรกเลยเนี่ยคือต้องไว้ใจในเรื่องของการวางแผน คือเขาไว้ใจคุณแล้วเขาก็มั่นใจว่าคุณสามารถที่จะวางแผนได้ดี อันดับที่2เหมือนกับว่าในเรื่องสถานการณ์การเงินเป็นตรงไหนแก้ตรงนั้น หรือว่ามันเหมือนกับเขาพูดว่ามันจะมีตัวยอดเข้ามาให้กับเราค่ะ ในเรื่องที่ว่าเหมือนกับเรามีเหตุต้องใช้เงินในตรงไหนเนี่ยหรือมีธุระต้องใช้เงินในตรงไหนเนี่ยพลังครูบาอาจารย์หรือพลังบุญนะคะเขาจะ support หรือช่วยเหลือ อาจจะมาลักษณะมาเติมยอดเราให้มันสมบูรณ์มากขึ้น หรือว่ามาช่วยให้ยอดอะค่ะมันแบบ ขยับดีขึ้น เพราะฉะนั้นจริงๆในตรงนี้ต้องพูดว่ายังไม่ต้องกังวลมาก เพียงแต่คุณอาจจะรู้สึกเครียดอยู่คนเดียวนะคะ โดยเฉพาะใครที่ถือภาวะเกี่ยวกับในเรื่องของเป็นคนถือเงิน แล้วก็เหมือนกับว่าต้องบริหารจัดการทุกสิ่งอ่ะ มันจะเหมือนกับเป็นความรู้สึกเป็นความกังวลใจลึกๆ แล้วก็เหมือนกับเป็นความไม่มั่นใจว่าเฮ้ยจะพาผ่านได้ไหมไพ่บอกว่ายังพาผ่านได้อยู่นะคะ เพียงแต่ตอนนี้เราอาจจะต้องเหมือนกับประหยัด หรืออาจจะต้องทำอะไรคิดหน้าคิดหลังให้ดีวางแผนให้ดีว่าจ่ายตรงนี้ไปแล้ว มันจะพออยู่ได้อีกกี่เดือนกี่วันหรือลักษณะแบบค่าใช้จ่ายในเรื่องค่าในแต่ละวันนะหรือในแต่ละอย่างของคุณนะอันนี้คือเป็นเขาเรียกเป็นภาระหนักทางใจนิดนึงแต่เขาบอกว่าคุณจะสามารถที่จะผ่านมันไปได้แน่นอนค่ะ พลังงานถัดมาบ่งบอกถึงว่าในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการนินทากาเลค่ะ หรือมีคนพูดถึงคุณลับหลังในทางไม่ดีนะคะ หรืออาจจะไปเอาไปเมาส์มอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรื่องอาจจะเหมือนกับว่าคล้ายๆว่ามีความกังวลว่าจะถึงหูผู้ใหญ่ไหมหรือว่าถ้าเกิดว่าเรื่องนี้แบบผู้ใหญ่รับรู้เนี่ยมันจะเป็นยังไง พลังงานเลยบอกอย่างนี้ค่ะ บอกว่าไม่ต้องกังวลนะทุกอย่างสามารถที่จะแก้ไขได้แล้วผู้ใหญ่อะค่ะเขาก็เหมือนกับว่าพิจารณาได้ว่าเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็เหมือนกับผู้ใหญ่สามารถที่จะ ดูได้ตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นในช่วงนี้มันเป็นพลังงานกองที่1เหมือนกับมันมีหลายเรื่องนะแล้วมันก็จะเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นความเกี่ยวพันกับตัวเราด้วย แล้วก็เป็นความเกี่ยวพันจากคนรอบข้างด้วย เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะต้องรักษาใจให้แข็งแรงนะคะ เข้มแข็งนิดนึง แล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปนะคะ ที่สำคัญก็คือว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกอยากสันโดษอยากอยู่เงียบๆแล้วก็มีความรู้สึกว่ากำลังอยากจะ อยู่เงียบๆอยู่ใช้เวลาอยู่คนเดียว เพื่อจะเหมือนกับจัดการตัวเองหรือจัดการกับความรู้สึกของตัวเอง เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่พักสงบ หรือว่าเป็นช่วงที่เข้ามาสวดมนต์หรือว่าเข้ามาหาครูบาอาจารย์มากขึ้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราดูพลังไพ่พระพิฆเนศกัน โอ้ครูอยู่ข้างคุณนะไม่ต้องห่วงพลังครูบาอาจารย์นะคะ คุณยังสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ แล้วก็จริงแล้วเนี่ย มันแค่เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนใจเปลี่ยนที่ตัวเราไม่ต้องเปลี่ยนที่ใครเลยเปลี่ยนที่ความคิดเราเปลี่ยนที่ใจเราเปลี่ยนที่ความรู้สึกของเรา จริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าใจเราอ่ะเหมือนกับเขาไม่ได้บอกให้ปล่อยวางนะ แต่จริงๆแล้วคือในความเป็นมนุษย์มนุษย์ต้องวางแผน อันนี้คุณทำถูกมนุษย์ต้องกังวล อันนี้เป็นเรื่องที่ถูกมาก แต่จริงๆแล้วท่านบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอ่ะสามารถที่จะแบบว่าพักใจเรานิดนึงไม่ให้กังวลมากไม่ให้คิดมาก หรือว่าไม่ให้รู้สึกแบบว่าเฮ้ยเครียดขณะที่แบบว่า คิดอยู่แต่เรื่องนี้เรื่องเดิมๆอ่ะจริงๆแล้วเราอาจจะมีทางออกหรือจะได้รับสัญญาณที่ดีจากครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วที่สำคัญก็คือว่าในพลังงานนะคะเราต้องเป็นคนที่แก้ปัญหาและจัดการอยู่แล้ว ลองวางลงแป๊บหนึ่งหรือลองแบบหยุดคิดสักนิดนึงแล้วกลับมาคุยกับตัวเองกลับมาดูตัวเอง คุณจะพบเลยว่าจริงๆ คุณเป็นคนที่แก้ไขปัญหาหรือเป็นคนที่จัดการได้ทุกอย่างโยกตรงนั้นปรับตรงนี้หรือทำอะไรอย่างเงี้ยลักษณะของคือมันเป็นพลังงานที่บอกว่า สามารถที่จะแก้ไขปัญหาและสถานการณ์ต่างๆไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าในวันนี้ค่ะมีปัญหาในเรื่องของการเงิน มีปัญหาในเรื่องของแบบว่าในเรื่องของการบริหารในเรื่องของการวางแผนไม่ต้องกังวลค่ะ คือตัวคุณเองอ่ะจะคิดหาทางออกได้ว่าจะซิกแซกแบบไหน หรือถ้าจะขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ตอบว่ามีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ถ้าจะไปขอครูบาอาจารย์ให้ช่วยในการที่จะเจรจาหรือในการที่จะแก้ไขสถานการณ์อันนี้บอกได้เลย แล้วเขาฝากมาบอกสำหรับคนที่กำลังโดนเรื่องคนนินทานะคะสำหรับคนที่กำลังโดนแบบโดนรังแกด้วยวาจา หรือว่าโดนเมาส์มอยหรือโดนพูดถึงในลักษณะที่ไม่ดีนะคะ ต้องบอกว่าใจเย็นใจร่มๆไม่ต้องแก้ไขไม่ต้องจัดการไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นแต่ให้ทำตัวคุณเองให้ดีและให้มีคุณค่าลบคำสบประมาทในตรงนั้นนะคะเดี๋ยวทุกอย่างฟ้าเบื้องบนหรือว่าครูบาอาจารย์ของคุณท่านจะจัดการให้ทุกอย่างให้เขาบอกว่าเหมือนเห็นเด่นเป็นประจักษ์ชัด คนจะเข้าใจเองค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะอันนี้เป็นพลังงานสำหรับกองที่1ในวันที่2กุมภาพันธ์2565เริ่มต้นเดือนมาก็ รู้สึกเหมือนมีพลังแห่งการบู๊ขึ้นมานิดๆหน่อยๆเนาะก็หวังว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้กองที่1เนี่ยก็จะประคับประคองนะคะแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยสตินะคะแล้วก็อย่าใช้อารมณ์อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานพรุ่งนี้พบกันใหม่ในเวลาทุ่มครึ่งเวลาเดิมของเรากับเรื่องเด่นวันนี้พยากรณ์ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์3926ค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะเราพบกันค่ะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่2นะคะคุณได้ไพ่8ไม้เท้าค่ะ8ดาบค่ะ2ถ้วยค่ะ7ดาบค่ะแล้วก็1ไม้เท้าค่ะวันนี้เตือนสำหรับคนที่ทำงานเป็นทีมนะคะสำหรับคนที่มีเพื่อนร่วมงานวันนี้อาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันมีเรื่องน้อยอกน้อยใจกันหรือว่ามีเรื่องที่เรารู้สึกระแวงหรือรู้สึกบอกว่าทำให้เสียความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเรื่องที่เราเหนือความคาดหมายและสร้างความอึดอัดให้กับเราบอกแบบนี้ดีกว่าต้องพูดแบบนี้ค่ะว่าจริงๆอยากไพ่บอกว่าอยากให้แบบใจเย็นๆทั้งคู่นะแล้วก็เหมือนกับถ้าเป็นตัวคุณเนี่ยถ้าเราเป็นคนที่ฟังคลิปนี้ก็ต้องพูดว่าอย่างนี้ค่ะต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะบางสิ่งบางอย่างที่เจออ่ะมันอาจจะเป็นความไม่ได้ตั้งใจหรือบางสิ่งบางอย่างที่เจออ่ะมันอาจจะเป็นแบบความพลั้งพลาดความเผลอหรือว่า ไม่ได้ตั้งใจเอาอย่างนั้นเถอะแล้วบางอย่างอาจจะเป็นตัวตนที่แท้จริงหรือเป็นสิ่งที่เขาคุ้นเคยมาเพียงแต่เหมือนกับเป็นสิ่งที่เขาเคยเป็นมาแต่ว่าวันนี้มันอาจจะมากระทบใจกระทบความรู้สึกของคนเลือกไพ่ในกองที่2มันก็เลยเหมือนกับทำให้รู้สึกแบบว่าออกแนวน้อยใจนิดๆหรือออกแนวแบบอึดอัดจะพูดก็ไม่ได้จะบอกไม่ได้ว่ารู้สึกยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ไพ่บอกว่าปล่อยสถานการณ์นิดนึงเหมือนกับให้เวลามันช่วยอีกสักวันหรือ2วันนะสถานการณ์มันจะดีขึ้นคือใจเราอาจจะเบาขึ้นแล้วเหมือนกับว่าอีกฝั่งนึงอาจจะรู้สึกหรือว่าเขาอาจจะมี อะไรมาทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะความสัมพันธ์มันก็จะกลับมาคืนดีเหมือนเดิมแล้วก็มันจะทำให้การทำงานนะราบรื่นแล้วก็สามารถที่จะร่วมมือกันได้ต่อไปทีนี้ในช่วงระยะเวลาที่รอให้สถานการณ์มันดีขึ้นคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดหรือคุณอาจจะมีอาการประชดประชันบ้างหรือบางทีคุณอาจจะ ถูกเขาประชดกลับมาอะไรลักษณะแบบนี้มันจะเป็นเหมือนกับการกระแทกกระทันหรือมันเป็นพลังที่แบบส่งต่อเนื่องมาทำให้ความสัมพันธ์น่ะหรือมันจริงๆความสัมพันธ์ไม่ได้มีปัญหาแต่ทำให้ความรู้สึกของคุณน่ะมันอาจจะรู้สึกอึดอัดในช่วงเวลานี้ไพ่ก็เลยบอกว่าต้องรอสถานการณ์นิดนึงค่ะอีกสักวันหรือ2วันมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะแล้วก็มันแต่ว่าความสัมพันธ์ต้องบอกเลยนะมันยังไม่ได้ไปไหนหรือมันยังไม่ได้แย่หรือว่ามันยังไม่ได้ถึงขนาดที่แบบว่า แตกหักอะไรแบบนี้ไม่เพียงแต่ว่ามันแค่เหมือนกับอยู่ในภาวะอารมณ์อึมครึมในจิตใจคุณเท่านั้นแต่ว่าลองผ่อนคลายลงสักวัน2วันสถานการณ์จะกลับมาดีขึ้นแล้วทุกอย่างจะกลับมาต่อติดเหมือนเดิมแน่นอนค่ะอันนี้เป็นพลังงานที่1พลังงานที่2บ่งบอกว่าวันนี้ถ้าจะมีการไปเจรจาในเรื่องการงานหรือจะไปพบปะใครก็แล้วแต่ในเรื่องของการงานอาจจะต้องซิกแซกนิดนึงทำแบบเดิมอาจจะไม่ได้วิธีเดิมอาจจะแบบไม่ได้ผลนะคะหรือว่าลักษณะการคุยลักษณะอะไรอาจจะต้องมีลูกล่อลูกชนนิดนึงแล้วก็ที่สำคัญคือต้องไปอย่างเป็นมิตรค่ะนะพลังงานถัดมาบ่งบอกถึงว่า วันนี้รับพลังได้ว่ามีใครกำลังจะขอเรื่องยอดหรือขอเรื่องการเติบโตหรือขอเรื่องการต่อยอดอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วหลายๆคนอาจจะมีการบนบานศาลกล่าวหรือลักษณะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับบอกเลยว่าถ้าเกิดได้ตามนี้หรือว่าถ้าได้ตามเป้าหรือถ้าได้อย่างเงี้ยแล้วจะจัดแบบนี้ให้จะทำอะไรแบบนี้ให้ไพ่ก็เลยบอกว่านอกจากต้องพูดว่าเขารับรู้ค่ะแต่ว่าสิ่งที่คุณน่ะ ต้องทำอ่ะคือการลงมือทำแล้วก็ทำให้มันแบบเต็มที่มากขึ้นนะคะวันนี้คนที่เลือกไพ่ในกองที่2อาจจะมีปัญหาเรื่องสายตาค่ะอาจจะมีปัญหาเรื่องข้อกระดูกกล้ามเนื้อบางคนอาจจะมีอาการรองช้ำหรือเจ็บใต้ฝ่าเท้าหรือว่าเจ็บที่ในบริเวณหัวเข่าเพราะฉะนั้นต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนิดนึงค่ะเดี๋ยวเราดูพลังไพ่พระพิฆเนศกันเนาะ เขาบอกว่าจริงๆมันไม่มีอะไรหรอกอย่างที่พูดขึ้นมานะมันก็คือแบบทุกอย่างอ่ะมันยังอยู่ในกระบวนการความสัมพันธ์ที่ดีนะแต่ว่าวันนี้มันเหมือนกับเราอาจจะทำมันบางเหตุสมมติว่าสถานการณ์น่ะทำให้เราเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ทำให้เรารู้จักคนมากขึ้นทำให้เราเห็นอะไรมากขึ้นแต่ทั้งหมดและทั้งมวลน่ะไม่ว่าใครจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เรายังต้องมีความสุขนะคะแล้วในวันนี้ค่ะอย่างที่พูดไปนะคะว่าการติดต่อการพบปะการประสานงานหรือการเจออะไรกับผู้คนหรือว่าวันนี้การจะไปขอความช่วยเหลือหรือการจะไปดีลงานแล้วก็แล้วแต่ซิกแซกนิดนึงค่ะแล้วอาจจะต้องเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะใช้ความเป็นมิตรใช้ลักษณะการพูดคุยหรือว่าบอกเขาเรียกนะสมมติคุณจะไปทำอะไรอ่ะอย่าไปบอกเขาตรงๆว่ามาทำอะไรแบบนี้แต่ว่าเหมือนกับหาโอกาสเหมือนกับแวะมาผ่านมาค่ะก็เลยแวะมาเยี่ยมเยียนหรือว่าลักษณะว่าคิดถึงก็เลยโทรศัพท์มาคุยส่งใช้ลักษณะของการส่งมิตรภาพที่ดีเข้าไปค่ะจะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าอันนี้ฝากไว้นะแต่ว่าคือเขาบอกว่าคุณต้องไปด้วยความสดใสและความเบิกบานแล้วมันจะสำเร็จตามที่ต้องการหรือถ้าไม่สำเร็จวันนี้มันจะเป็นตัวลักษณะการเหมือนกันได้โอกาสการได้ช่องทางเช่นสมมติไปขอนัดแล้วในที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้เลยแต่แบบถ้าใช้คำพูดว่าพอดี ด้วยความคิดถึงหรือด้วยความนึกถึงอะไรอย่างเงี้ยถ้าใช้คำพูดแบบนี้คุณอาจจะได้ลักษณะของพลังงานที่แบบว่าโอเคงั้นก็เข้ามาคุยกันได้เลยว่าผมว่างช่วงนี้หรือฉันว่างช่วงนี้อะไรเงี้ยคือมันได้โอกาสช่องทางที่จะต่อยอดต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นใช้ความรักใช้ความจริงใจและใช้มิตรภาพเป็นตัวนำทางค่ะรับรองว่าสำเร็จแน่นอนค่ะก็ส่งกำลังใจให้คนที่เลือกไพ่ในกองที่2นะคะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานพรุ่งนี้พบกันเวลาเดิมทุ่มครึ่งนะคะกับ Pick A Card เรื่องเด่นวันนี้ของอิ่มอุ่นพยากรณ์3926ค่ะแล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่3นะคะคุณได้ไพ่ Lover ค่ะราชาถือดาบค่ะ6ถ้วยค่ะ1เหรียญนะคะแล้วก็9ดาบค่ะขอแสดงความยินดีกับคนที่อยู่ในกองที่3แล้ววันนี้มีโชคนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีเป็นเรื่องดีได้เงินนะคะแล้วก็จะช่วยให้ต่อยอดหรือว่าเป็นข่าวดีที่ทำให้การงานของคุณหรือว่า ความทุกข์ใจอะไรบางสิ่งบางอย่างหมดไปนะคะก็ถือว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันดีอีกวันหนึ่งของคนที่เลือกไพ่ในกองที่3ค่ะที่วันนี้วันพรุ่งนี้นะคะหรือวันที่2กุมภาพันธ์นี้คุณก็จะมีข่าวดีในเรื่องการเงินอีกค่ะหรือว่าจะมีข่าวดีในลักษณะของการที่มีคนมีเขาเรียกได้รับคำตอบนะคะหรือว่ามีคนให้ความช่วยเหลือหรือคนที่ทำให้การงานของคุณนะคะมีความสำเร็จหรือว่าการงานที่คุณทำอยู่อะค่ะอาจจะตอบโจทย์หรือว่าขายงานได้หรือว่าเป็นลักษณะของการที่แบบว่า สิ่งที่คุณทำอะมันเหมือนกับได้เวลาแห่งการเกิดดอกออกผลหรือว่ามีมูลค่าแล้วนะคะแต่ในขณะเดียวกันมันมีเรื่องดีก็จริงแต่มันจะมีไพ่9ดาบขึ้นมาอยู่มันบ่งบอกถึงว่าวันนี้คุณก็อาจจะมองในเรื่องของปัญหาหรือว่าความกังวลว่าจะทำงานทำหรือทันหรือเปล่าหรือว่าถ้าได้ออเดอร์ยอดใหญ่มาตัวการเงินหรือว่าสิ่งที่เป็นต้นทุนที่เราต้องไปหาเงินมานะคะไพ่ตอบแบบนี้ค่ะว่าวันนี้อย่าเพิ่งไปเครียดสิ่งที่เข้ามาในวันนี้ถือเป็นเรื่องดีและถือเป็นการขยับขยายฐานชีวิตของเราแล้วที่สำคัญนะคะจะนำสิ่งดีนำความสำเร็จดีมาให้ขาดตกบกพร่องในตรงไหนนะคะคุณจะมีคนที่ให้ความช่วยเหลือหรือว่าถ้าเกิดคุณต้องการความช่วยเหลือในเรื่องใดในวันนี้ไปเจรจาหรือไปพูดคุยอะไรกับใครเนี่ยคุณจะได้รับความช่วยเหลือจะช่วยให้การงานหรือข่าวดีหรือสิ่งที่คุณได้รับอะค่ะมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือต่อยอดเพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะมีเรื่องอะไรดีเข้ามาหรือได้รับการตอบรับอะไรดีหรือกำลังคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปเครียดนะคะอย่าเพิ่งไปวิตกอย่าเพิ่งไปกังวลสถานการณ์ทุกอย่างสามารถที่จะ ผ่านได้แล้วก็ที่สำคัญคือในช่วงนี้มีอย่างที่บอกกองที่3นะเป็นช่วงเดือนที่อะไรก็ขอความช่วยเหลืออะไรกับใครหรือว่าบอกอะไรหรือติดขัดตรงไหนมันจะมีคนช่วยบางทีคนไปคุณไปไหนไม่ถูกอาจจะมีคนช่วยชี้ทางหรือว่าคุณติดขัดตรงไหนยืนหันรีหันขวางอยู่อาจจะมีคนมาช่วยแนะนำหรือว่าติดขัดอะไรในเรื่องการเงินอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ค่ะนอกสิ่งที่เราดีที่สุดก็คือสิ่งที่เราต้องทำค่ะดำเนินหน้าที่ของเราหรือทำงานตามบทบาทของเราต่อไปแล้วเดี๋ยวขาดตกบกพร่องตรงไหนนะคะไม่ต้องห่วงค่ะฟ้าเขาจะส่งคนมาหรือส่งสถานการณ์มาหรือส่งข่าวดีมาให้เราได้รับการช่วยเหลืออย่างแน่นอนค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราเลือกไพ่แล้วเดี๋ยวเราดูไพ่พระพิฆเนศกันเนาะ โอ้โห ใครที่กำลังกังวลว่าสถานการณ์การเงินจะผ่านไหม แล้วใครที่กำลังกังวลเหมือนกับจะตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ต้องใช้การเงินใช้เงินขึ้นใช้เงินก้อน หรือว่าใช้เงินที่แบบพอสมควรอะคือคิดมากในเรื่องงานเงินอะไพ่บอกว่าโอ้ยใจเย็นๆอย่าเพิ่งเครียด นี่ เขาบอกว่าคุณผ่อนลงผ่อนคำว่าผ่อนลงคือผ่อนความเครียดลงนิดนึงแล้วก็เหมือนกับ คือถ้าคุณปล่อยคุณผ่อนให้ความเครียดอ่ะมันหายไปหรือว่าบางลงนิดนึงหรือว่าค่อยๆค่อยๆคิดอ่ะคือพลังงานขึ้นบอกว่าเหมือนคุณกังวลในเรื่องเงินจะตัดสินใจในเรื่องเงินว่าเฮ้ยจะทำอันนี้ดีไหมจะทำอันนี้ดีไหมไพ่บอกอย่างนี้ค่ะคือผ่อนลงนิดนึงผ่อนความเครียดลงนิดนึงผ่อนความกังวลลงนิดนึงแล้วลองดูซิว่าหนทางที่จะไปข้างหน้าคุณพร้อมที่จะเผชิญหน้าหรือพร้อมที่จะลุยเต็มที่หรือเปล่านะคะถ้าเกิดสมมติว่ามันมีความกล้าแล้วมันเหมือนกับว่าอย่างที่ไพ่บอกว่ามันมีโอกาสอ่ะมันมีช่องทางมันมีการช่วยเหลือมันมีการแนะนำหรือว่ามันสามารถที่จะแบบ มีองค์ประกอบหลายๆด้านสนับสนุนให้คุณเนี่ยไปต่อได้คุณอย่าเกรงใจคุณอย่าคิดมากคุณอย่าโอ๊ยเกรงใจไม่กล้าหรือคุณอย่าคิดว่าเฮ้ยเราจะทำได้ไหมถ้ามีแรงสนับสนุนขึ้นมาจงลุยค่ะตัดสินใจที่จะลุยเลยถ้าตัดสินใจที่จะลุยแล้วว่าไพ่บอกว่าเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันจะเข้าที่เข้าทางแล้วมันจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าวันนี้คุณไม่กล้าที่จะตัดสินใจแล้วคุณลังเลแล้วคุณเอาสิ่งที่คุณติดขัดอ่ะมาเป็นปัญหามาบอกมาเป็นตัวอุปสรรคว่าทำไม่ได้เพราะอย่างนั้นทำไม่ได้เพราะอย่างนี้แต่จริงๆแล้วคือคุณไม่กล้าที่จะเสี่ยงหรือไม่กล้าที่จะวัดกับมันไพ่บอกว่าถ้าอยู่ในฟีลแบบนี้เลิกคิดแล้วปรับความคิดใหม่ค่ะเพราะว่าสิ่งหนึ่งสำคัญที่สุดเลยไพ่บอกแล้วเนี่ยว่าคุณจะมีองค์ประกอบมีความช่วยเหลือมีคนเมตตามีคนให้ความช่วยเหลือมีคนรักใคร่หรือว่ามีข่าวดีแล้วขอเพียงแค่คุณมีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจวันนี้ถ้ามัวแต่เครียดมัวแต่คิดอยู่อย่างเงี้ยมันจะไปถึงในตรงไหนเพราะฉะนั้นไพ่ก็เลยบอกว่าถ้าเปลี่ยนความคิดใหม่จากวางความเครียดลงแล้วกลับมาตั้งใจตัดสินใจที่จะลุยกับเขาจริงๆไม่แน่นะ มันอาจจะพลิกสถานการณ์หรือทำให้ทุกอย่างดีขึ้นแล้วมันอาจจะทำให้คุณได้อะไรใหม่ๆในชีวิตขึ้นมามากขึ้นดังนั้นสำคัญสุดเลยค่ะเลิกเครียดนะคะอย่าเพิ่งคิดมากมีปัญหาตรงไหนแก้ไขตรงนั้นนะคะมี ปัญหาตรงไหนขอความช่วยเหลืออะไรไปใครเขาให้รับมาจงน้อมรับด้วยความแบบเต็มใจแล้วก็ใช้โอกาสที่ดีตรงนั้นอย่างเต็มที่อย่างเต็มค่าและอย่างเต็มกำลังนะคะให้สมกับที่มีคนช่วยเหลือเรานะคะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างอ่ะมันจะไปของมันได้เองด้วยความสมบูรณ์ขอแค่คุณตัดสินใจว่าคุณจะเปิดรับความสำเร็จคุณตัดสินใจว่าคุณจะลุยคุณตัดสินใจว่าคุณจะก้าวออกจากความกลัวเดี๋ยวทุกอย่างเขาจะจัดสรรและเสริมและแต่งเติมเสริมแต่งให้คุณให้เป็นอย่างดีเท่านั้นเองขอแค่ตัดสินใจและขอแค่มีความกล้านะคะโอเคส่งกำลังใจให้คนที่เลือกไพ่ในกองที่3ไม่รู้ว่ากำลังตัดสินใจหรือกำลังกังวลเรื่องอะไรอยู่แหละแต่หมอคิดว่าคุณผ่านได้อย่างแน่นอนค่ะแล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้พยากรณ์ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์3926 นะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์ค่ะพรุ่งนี้พบกันเวลาเดิมนะคะสวัสดีค่ะ